เอา ก็สำหรับมื้อนี้ก็จนสวย 3 โมงแล้ว <laughs> 2 โมงกว่า 3 โมงแล้ว เพิ่นเฮาก็เดินทางมาเด้อครับ มื้อนี้แม่ค้าก็มาสวย เพิ่นอาจจะไปวัดไปวาก็มีเนาะ
แม่นๆ
เออ โอ้ย ยังไป คนละคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญเด้อครับ เพิ่นบ่ทันมามื้อนี้ ปกติ ปกติจะเต็มละเรืออยู่นี่ แต่ว่ามื้อนี้มาสวยอีหลีครับ เพิ่นมาสวย นี่ครับ เพิ่นก็เป็นแม่ค้า มาขายสิ่งขายของคือเก่าแล้วครับ ได้หยังก็หามาขาย นี่ครับ
วันนี้มีตัวเด็ดนะคะ
อ๋อ กะปู
ปูตามจ้า
ปูตาม
50 บาทค่ะ มันเด้อค่ะเด้อ
มันแล้วเราว่า
เป็นโล โลละ 120 ค่ะ
50 บาท ถุงละ
หอยหอมด้วย 50 บาท มีหอยหอมด้วยนะคะ
นาน
โล 150 ค่ะ
ตัวนี้โลละ 150 แล้วว่า เอ้า นี่แหละครับ เพิ่นก็มาประจำ ขายประจำ หาหยังได้ก็เอามาขายครับ นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศในการเดินทางมาตะลงตลาดของเพิ่นครับ นี่ครับ เรือลำนี้ก็เพิ่งจะมาฮอดคือกัน เอ้า หอยคือเก่าละ หอยหอม กะปู ปูตามปูหิน <laughs> แล้วก็ได้ข้าวจี่ ได้จนรอดมาใส่น้ำมัน
ไร่ใหม่ที่นี่นะครับ
เออ หอย
หอยเนาะ
เออ หอยอัน หอยจิ้มแล้วกับหอยหอมเนาะ อู้ แบบหลายคือกันเนาะนี่ นี่ครับ หัว เป็นพวกเพิ่นจิ้มแล้ว เหลือแต่หัวก็หล่อแค่แหละ เออ เนาะ นี่ครับ เพิ่นก็มาฮอดมาถึง กะบ่หลายดอกครับ เรือแต่ละลำ <laughs> เป็นจั่งใดคือพากันมาสวยแต่มื้อนี้ ตักบาตร เออ เราไปเฮ็ด เรามาแต่วัดเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้ว
แม่น
ตักบาตรหยาดน้ำ
มันตามหลัง
เฮ็ดตามประเพณี บ้านเพิ่นกับบ้านเฮาก็คือกันล่ะครับ เอาบุญคือกัน ได้ตู้เย็นมานำพร้อมเด้ ตู้เย็นอาจจะเอามาซ่อม โอ้ ดึงเรือเขา
คนสวยมาจากบ้านหยังเนาะ
สว่างจ้า
สว่าง จักหลักจะได้ไป ไปย่างมาแม่เอาว่าอย่าสิถือมันสิ
ถึงบ่เกิน 15 กิโล
มาทุกมื้อ มาทุกวันเสาร์บ่ครับ
มาทุกเสาร์
เสาร์ คนสวยเพิ่นนี่แหม โอ้ย ขึ้นโขงจนขาปั่นเนาะ
ตู้เย็น พัดลม โทรทัศน์ ส่วนมากถ้าเสียถ้าพัง เพิ่นก็เอามาพี้แหละครับ เอามาฝั่งเฮา มาฝั่งไทยเฮา เพิ่นก็เอามาซ่อม อันนี้เอามาซ่อม บ่แม่นเอามาขาย
บ่แม่นคือของเขมรเนาะ เป็นหยังใหม่ๆ มันเบิดน้ำยาบ่ครับ
แม่นๆ เอ้า ตั้งเปาะลงหั่น ผู้หนึ่งก็โตนจุดลงมาก็ดำลงมาให้กันก็ได้ตัวหั่น
เกียร์ใส่หลัง
เออ
เอาลงจากเรือซะก่อน เอาหลังใส่
ออกมาสิ
แล้วออกจากห้องเรือมา คนขับ
หันหลังใส่ เออ หันละ โอ้ย เราแน่นอน
โอ้ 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 ภาพบรรยากาศ เอาลุยเป็นลุย ลุย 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 เอา คนแบกตู้เย็น ไทยใน ไทยใน นี่แหละครับ ความสามารถไขมัน เอา เป็นลำที่สาม นี่ครับ มื้อนี้สวยแฮงแล้วครับ เพิ่นยังไปวัดไปวาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลอยู่ครับ เพิ่งจะเป็นลำที่สาม เขาก็จะเข้ามา น่าจะเป็นเรือบ้านครับ เพราะว่ามีหวดมีหยังเต็ม มีหวดมีหยังมาเต็มเรือ เต็มอยู่ท้าย บ่แม่นเต็มอยู่หน้าครับ มีแต่วัยรุ่นน้อย มีแต่วัยรุ่นน้อยๆ กระต่ากบบ่ โอ้ย กบกับผักกะแยง บักขาม เอ้ย คักคัก คักหลาย อันซ่อนแต่กบนะครับ กบบ้านเพิ่นนี่โพดไป <laughs> มันซ่อนแต่กบเนาะทางนี้เนาะ ทางไปกบคักหลาย เอ้ย
เรือลำเดียวก็สิออกซะบ่ สิบ่ถาเลย ตำรวจแฮงว่ามีแต่ผีบ้าได้พากันมาเด้ บ้าได้มาจ่ายเงิน
ยังเนาะนี่ มะขามหน่อย อะไรถุงมะขามหน่อยมาพร้อม
จัก ตามทางเพิ่นนึกว่าเขาสิบ่ให้
อืม ตึ๊บ <laughs> โอ้ย หายหลาย แข็งแรงตึงตังขนาดเนาะ จึ๊บ เอา บ่ว่าแต่เล็กน้อย ผู้เฒ่าก็โตนคือกัน <laughs> นั่น เบิ่งครับ เบิ่ง ลาวหาบหวดขึ้นมา ยึกเป็นยึก นี่ครับ ผู้เฒ่า สู้เป็นสู้เลยครับ สู้อีหลี สู้อเลาะ นี่ครับ เป็นอาชีพที่ขึ้นก็ได้เงิน ลงก็ได้เงิน ตอนขึ้นก็หาบขึ้นมา ตอนลงก็หิ้วลงไปครับ ก็ได้เงินทั้งนั้น เอาไม้คานขัดหลัง ไถในไถในลงไปแล้วครับ นี่ก็ไปหาบคือกันครับ หาบหวดครับ โอ้ พ่อใหญ่นั่นเริ่มหาบดันขึ้นมาแล้ว ไถในไถใน
จะหาบแม่
น่ะ
จะหาบอ่ะ
ผู้บ่หาบก็หิ้ว ผู้บ่หิ้วก็หาบ มีสองอย่างนี่ล่ะ
หาบแล้วมันสองหาบเรียบร้อย บ่ได้เบิดนี่หรอก
<laughs>
นี่แหละสี่คนหาบกัน บ่เหลือหรอก
เออ แล้วถือไม้คานเจาะลงไปอีกแล้ว
สองหาบก็พอดี 1,000 พอดีเลยนะ แม่น เอากระจรฮอดมาหั่น โอ้ย ลืมกันพ่อเจ้าไปที่เลย
เทิงหาบเทิงเบิ่งโทรศัพท์คือกัน
อันหัวหน้า
เมื่อกี้นี่หอบ
กันล่ะ
หอบกระเป๋าขึ้นเรือ คักคัก
สิไปหาเราจักมื้อ